กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 27 มกราคม ครั้งที่ 25 ตอนที่ 3 บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่ 10 ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตโพ วิญญูหีติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสยุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสธัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตชนะโสตถินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขา วุปสเมนตุเต สักกัตวา ธัมมารัตนัง โอสธัง อุตตมัง วรัง ปริณาโหปสมนัง สัมมาเตชะโสตินา สัตตุตวา สัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง ทักขิเนยยัง อัญญกะเรเชเน โสติเน สัสสะอุตตบา สัพเพโรคา วุปสเมนตุเต บทที่ 13 ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธา เชตวา มารัง สหนัง จตุสัจจาสพัง วสัง เยปิวิสุง นะสาสภา ตนาคราทโย พุทธา อัตวีสตินายกา สัมเปปฏิทิตา มหัง มัทะเกเต มุนิสราสีเสปฏิทิโต มหัง พุทโธ ธัมโม ภวิชโน สังโฆปฏิทิโต มหัง อุเรสภาอุณากโล หะทะเยเม อนุตตโร สารีปุตโต จักขสิเน โกฏัญโญ ปฏิราคัสมิง โคคามุนาโน จวะมะเก ทักษิเน สวะเน มหัง อสุง อนันทา ราหุลากัสสโป จามหานาโม อุภาสุง วมะโสสเก เกสโต ปฏิกัสมิง สุสิโย วาปะกัง อโรนิสิโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงขโว กุมาระ กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวะ โกโสไมหังวัฒเนนิจังปุติทาติกุณาโลปุโนคังคุลิมโลจาอุปาลี นัตตาวิระสีเถราปัจจัยเมชตานาลาเตติลกามามาเมเสสาสิติมเหมหาเถราวิจิตาชินาสวกาเอตาติติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตชนะ อังหมังเคสุสันนทิตาตระนังบุรโตอาสีทักษิเนเมเมตาสุตกัง พระชาคังปัจโตอาสิงวะเมอังคุลีมาละกังคันธโมลาปริตตาอาจานาจิยาสุตกังอเคเสชะนังอาติเสสาภคาลสันติตาชินานา นาวาลสังยุตตาสัตวคาสคาวตาปิตาทิชัตตาตา ปาหิราชันตุปัตตวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสตสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชาวาชหิวิหารันติมหิตเล สถาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสสาภาอิเจวมันโตสุโตสุรโคชินานุภาเวนะทิสุปัตตโว ธรรมานุภาเวนะชิตาลิสโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโย นาธรรมานุวาวริโตจารามิชินะปัญชลิ บทที่14บทสวดพาหุงมากา พาหุงสหัสมปิริตาภาหุสันตังสิริเมฆลังอุทิตโลคาลเสนามาลังทานาทิธรรมภวิธินาชิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุจติตตะปะลันติงโคลัมปนาลาวะมังคลามาทจายขังอัตติสุทันตาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมันตาภุตังคาลาวลิจเมสาวนีวะ สุทารุนันตังเมตัมทุไสกาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกขิตาคันกามติหตาสุทารุนันตัง อาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตัง อิทธิปิสังขตามโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวากตามุทังวิวาธรรมวินียา ทิยะจยะติกาตวานังจ กายยัมเต สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทสันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจาวิหายามาติสัจจากวาทะเกตุง วาทาวิโลปิตามนังอติทันตาภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นัตโถปนันทาภุชคังวิภูวังตังมหิสิงปเตนะเทระภุชเคนะธามะปันโต อิตถูปเทสาวินินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตุงหาหหิติภุเชชะเคนะสุรันตหันทัง กัมมังวิสุทธิสุติมิธิภกายิกานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธายะธมังคันธาตายโยวทาโนทิ นานินเอตาเตวตันทีอิตวานะเนกาวิวิธานิจุปันทวานิโมหะสุขังอธิเคไคมียานโลสุปัญโย มหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพปานินังปุเรนตวาบารมีสัพพาปโตสัมมาโพธิมุตตทัง เอตนะสัจจวัชเชนะโหตุเชยยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยนังนันทิวันนโนเอวังตังวิชโยโหติชยันสุชยมังคะเลอิปราชิตปลังเกสีเสปทาวิโมคะเล อิปเสเกปนัมมตานังอปะปะโตปโรตติ สุนังอตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังกะสุขโนตมุตโตจาสุสมังจาริสุปทังกินังกายากัมมังวาจากัมมังวทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกิเนปทินิเนนิกตวาตวันเตอเถปกิเน ภควาตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสโสสติภวันตุเตภวันตุเตสัพพะคลังรักขันตุสัพพะ เทวตาสัพพะเทมาเทวะ นะสัทธาโสสติภวันตุเตภวันตุเตสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสโสสติภวันตุเต ที่15ปฏิกา นะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารเรเนจุเปเรระโหติจเรระหิงติหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสตติงกโลเนตถาวิมาหันตเลเทรามชาชวลาจภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจะอิสราสันปนาภูตาสุอิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจาตาสภวาสเสชตาอราโวปฏิกา นิยายานิยังธัมมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขตากโลนตุสังยัง ธาตุจิรังตตังธัมโมวัมมตาลาจาปุคลาสังโฆ ตุสมะโก พระอัตยาจอิตายะจามเมอคตุสัมมโทสัมเปปิธัมมาจาริโนปุณติงสัมมาปุญญามาธัมเมอริยัมปเวริเต สัตตานุตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวทโต อาเลเทโวภวะตตุวุธิภาวายะ สัตตนังสติสังเนตุเมหานิงมาตาปิตาคาคังนิจาลขันติพุทธังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่16เทวตาอุเชวนาคา ทุกขังปตาจานิทุกขาภายามปตาจนิพยาโถขาปตาจนิโสคาโหตุสเพปิพานิโน เอตวาวตาอาจัมเมหิสภาลลังพุทธาสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุ สัพพทาปฏิยาฐานังละทันตุสตาริรังละขันตุสัพพทา วานานาวิราตาโหนตุขชันตุเทวตาคตาปฏิเจสุมังคลคถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเนวะ นุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังมุลังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพทุมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัตปตาปเตจานังจยังพลังอรหันตานังสเตเชนะลังกาพันธามิตปโส สัพเพพุทธาปรัตปตาปเตจานังยยังพลังอรหันตานังสเตเชนะลังกาพันธามิตปโส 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 สัพเพพุทธาปรัตปตาปเตจานังจยังพลังอรหันตานังสเตเชนะลังกาพันธามิตปโส สัพเพพุทธาปรัปปตาปฏิจานังจายังวลังอันตนังตเตเชนะหลังคปันตมิสัพโส สัพเพพุทธาปรัปปตาปฏิจานังจายังวลังอันตนังตเตเชนะหลังคปันตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปฏิจานังจายังวลังอันตนังตเตเชนะหลังคปันตมิสัพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปฏิจานังจายังวลังอรหันตานังตเตเชนะหลังคปันธามิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าวัตถุมงคล ปิดตาเจ้าสีเหรียญเจ้าสีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์จงสำเร็จสิทธิทุกประการเถิดสาธุ